สวัสดีคุณผู้ชมเย้ จิ๋วตามหามาหลายเซเว่นมากเลยนะ
ตามหามาหลายเซเว่น
ตามหามาหลายเซเว่นแล้วค่ะ
แล้วตอนนี้มาเจอเหรอคะ
ตอนนี้มาเจอคือตอนนี้เด็กจิ๋วกำลังจะไปบ้านเพื่อนใช่ไหมคะนี่เซเว่นเลยคะ
เซเว่นอยู่ที่ไหนคะนี่เซเว่นไหน แถวแถวตื่นเต้นจริงเนี่ยเดี๋ยวแถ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 วไหนไม่รู้เลยอ่ะ
เฮ้ย นั่นแหละไม่รู้ละค่ะแต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้จิ๋วเจอสิ่งนี้แล้วนะคะที่จิ๋วตามหามานานมากแล้วก็จะบอกว่าโอ๊ยตื่นเต้นก็คือ จะพูดยังไงมันเป็นของล้ำค่ามากแล้วก็ คือว่าเรามาเจอที่เซเว่นนี้คือเด็กจิ๋วกำลังจะไปบ้านเพื่อนแล้วไปซื้อเลแล้วเด็กแคมุนก็บอกว่าไหนไปดูไอติมซิแล้วเด็กจิ๋วก็บอกโอ๊ยมันชอบอยู่แบบนี้
กรีดลั่นห้าง เนี่ยนะ จะออกมาอยู่แล้วแม่บอกว่าลองเดินไปดูตู้ไอติมดิแล้วมีอยู่2กล่องจะเอาให้ได้2กล่องเพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวมันไม่เหมือนกันปรากฏว่าหยิบภาษาอะไรไม่รู้แล้วตู้ไอติมมันลึกแล้วมันมีกล้องข้างในหยิบอีกอันตกลงไปข้างล่างหยิบไม่ได้เลยหยิบไม่ได้
เลยได้แค่อันเดียว1 2 3ทาดา
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆถ่ายรูปกันค่ะ 1 2 3
เด็กจิ๋ว ตามหามานานมากค่ะ เฮ้ยเจจะบอกว่า
ไม่แล้วมันเป็นอะไรข้างในอะคะ
มันเป็นเหมือนไอติมอะค่ะไอติม
มันเป็นเหมือนไอติม
ทำไมตื่นเต้นขนาดเนี้ย
ไม่รู้เขา นี่มา มันเป็นไอติมฮาเก้นดาสซึ่ง
ทำไมเซเว่นอื่นไม่มีเลยเหรอ
มันหายากค่ะส่วนใหญ่เขาบอกกันว่าเหมือนว่ามันจะแบบว่าอยู่ลึกๆแบบว่าไอติมอันอื่นทับอยู่แล้วพอมันหมดเขาถึงจะยกออกมา
ฮะ
อ๋อแปลว่าไม่มีใครสนใจสิ
Find one tiny tan character inside ก็คือเขาจะสุ่มมันจะมี
ไม่ใช่
character ตัวหนึ่ง
ไทนี่ทัน
ซึ่งถ้าเกิด
ขอให้ได้วีขอให้ได้วีขอให้ได้วีหรือจองกุ
ขอไอ
ใครนะ
วีกับจองกุค่ะ
มีกับจองกุกคนเดียวกัน
ฮะ
คนละคน
ฮะ
คนละคน
แล้วเผื่อได้คนอื่นเนี่ย
ก็ได้ค่ะ
อ่ะแกะดีๆแกะดีๆ
ก็ได้ก็ดีค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นจองกุหรือวีเด็กจิ๋วอาจจะเก็บ อาจจะกินไม่ลงค่ะ
อ้าวเขาให้กินเข้าไปเหรอขนาด
ใช่ไหม
ถ้าเกิดว่ามันเป็นของที่กินไม่ได้แล้วเขาจะมาแช่ตัวไอติมทำไมคะ
ไม่ใช่มันเป็นฝาหรือเป็นอะไรไม่ได้เป็นตัวไอติมนี่
มันคือตัว
อ๋อเป็นตัวไอติมใครอะ อะไรอะไรอะไร
อย่าบอกนะว่า
วี
แล้วไปหน้าแหกขนาดนั้นนะคะลูก
ไม่ใช่มันแตกมันแตก
มันแตก
แตกว้ายแม่มันแตกอะแม่ช่วยด้วย
เดี๋ยวใจเย็นๆขอดูหน่อยขอดูหน่อย
วีได้วีค่ะวีค่ะ
วีเหรอ อุ้ยได้วีด้วย แต่มันแตกอะช็อกโกแลตมันแตกคือเขาทำช็อกโกแลตแบบนี้ไงป๊า
ใช่ค่ะ
ดูสิ
มันแตก
แล้วมันแตกมันก็คงตกลงไปข้างล่างอะคนที่ก่อนหน้าหนูเขาหยิบแล้วตกอะ
อ๋อรู้แล้วถ้าเกิดว่า ไม่ได้เนี่ยเด็กจิ๋วจะแกะตรงหน้าออกแล้วกินแต่อันนี้ค่ะ
ไม่ได้กินเข้าไปเถอะลูกหนูเก็บไว้มันก็ละลายมันเป็นช็อกโกแลต
อุ้ยเราเชื่อได้วี เด็กจิ๋วจะได้ไม่ค่อยแน่ใจนี่วีค่ะคนนี้ค่ะ
อันนี้เหรอนี่ เหรอ
เดี๋ยวมันกี่บาทเนี่ยกี่บาทครับ
อันนี้น่าจะจองกุอันนี้จิมิน
139 บาท
น่าจะใช่ค่ะ
139 บาทไหนกินซิไอติมรสอะไรคะ
ไม่ตื่นเต้น
ไม่สนใจรถเลยเหรอ
ไม่สนใจแต่ตัว character
ไม่รู้ว่ามันจะเป็นรสอะไรจิ๋วไม่เคยกินเด็กจิ๋วไม่รู้ว่ามันเป็นไอติมหรือเปล่าคะแต่น่าจะใช่ไอติมข้างใน
เป็นไอติมลูกอะไรร่วงลงไปแล้วน่ะ
เย็นจี๊บเสียวฟันเลยค่ะ
เย็นเจี๊ยบ กินอยากกินแม่ว่ากินไอ้ลูกวีกับไปก่อนเลยนะ
ฮะ ไม่ค่ะจิ๋วจะกินทีหลังค่ะ
มันก็เละอะสิลูก
ก็ได้ค่ะ
อะไรคะ
อร่อย
ไอติมรสอะไรไหนไหนกินโดนแล้วเหรอบอกมึงอร่อย
ข้างใน
โอ้โหนิดเดียวยังไม่รู้รสเลยอ่ะ ไอ้ม่วงๆมันเป็นไรลูกช็อกโกแลตเหรอ
ช็อกโกแลตค่ะ
อ๋อ ก็เข้าใจทำมาหลอกเนอะแล้วแม่เห็นไอ้นี่ด้วยน้ำยาซักผ้าดาวนี่อ่ะ
อ๋อใช่ค่ะ
น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่อ่ะมันเอา
ไทนี่ค่ะ
เขาเอา BTS มาแปะใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
หลอกให้พวกอาร์มี่อย่างหนูไปซื้อมาใช้ใช่ไหม
อืมอร่อยมากค่ะ
รสอะไรลูกช็อกโกแลตเหรอหรือคุกกี้ครีม
น่าจะรสคุกกี้ครีมเอ๊ะไม่น่าใช่ค่ะ
เขาเขียนที่กล่องป่ะ
ไม่ค่ะไม่รู้ค่ะ
รสอะไรอ่ะนี่ไงสตรอเบอรี่ไอศครีม
เหมือนสตรอเบอรี่
bite
อะไรไม่รู้จักรสชาติขนาดนั้นเหรอ
นี่ไงไอศครีมนมผสมสตรอเบอรี่เคลือบขนมหวานรสช็อกโกแลตตา Haagen Dazs เป็นสตรอเบอรี่ลูก นี่ไงมันมีสตรอเบอรี่นี่ลูกนี่ไงเห็นไหม
ค่ะใช่ค่ะนี่ค่ะ
เนี่ยมีสตรอเบอรี่ข้างใน อร่อยเลยใช่ไหม
อร่อยค่ะ
ระวังร่วงนะคะมันลองเดี๋ยวฝามันลองไว้
อืม
อร่อยเป็นพิเศษเลยใช่ไหมถ้ามีหัววีแปะอยู่ใช่ไหม
อร่อยมากค่ะ
<laughs> โอ้ยตายแล้วโดนหลอก
อร่อยมากเลยค่ะอร่อยมาก
โดนหลอกนะรู้ตัวเปล่า
มันคุ้มราคาค่ะ
คุ้มแล้ว เห็นไม่นานมาเนี้ยยังแบบชอบกินไอติมเอลซ่าใส่ชุดเจ้าหญิงเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยดูนี่สิเปลี่ยนไปละเต้นร้องเพลง BTS อะไรเปลี่ยนเลยโตละแม่ก็เลยแก่แล้วเลยสิ
กินแล้ว
หมดแล้วนะคะอร่อยมากค่ะ
อร่อยเป็นพิเศษเลยใช่ไหม
ต้องเก็บกล่องไว้ค่ะ
ไหนเก็บกล่องเป็นที่ระลึก โอเคค่ะอ่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยววันหลังซื้อเครื่องไอผง
วันหลังอีกเหรอ
ไม่ต้องซื้อ
ซักฟอก
วันหลังอีกเหรอ
ดาวนี่
น้ำยาปรับผ้านุ่มเรานี่ <laughs>
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องไป <laughs> อันนี้ไม่ต้องซื้อแล้วนะไอติมอ่ะเพราะว่าได้วีแล้วนี่โอเคไหม
เอาไปทำอะไร
ไม่เอาค่ะจะเอา remember คนอื่นให้ครบ 7
โอ้ยพอแล้วพอแล้วอ่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายอย่าลืมให้กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย